วันนี้ขออนุญาตนะคะคุยถึงคุณเนวินคุณเนวินที่น่ารักของหลายๆคนนะคะไม่น่ารักก็คงไม่ได้คะแนนจากเพื่อนบ้านนะคะคุณเนวินนี่เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์อะไรดีๆแต่เป็นคนวันเสาร์นะคะน้อยใจไม่มีคนเห็นเสียใจไม่มีคนรู้นะคะเก็บความรู้สึกเก่งนะคะคุณเนวินปีนี้เป็นดาวโลกาวินาศนะคะครอบงำชีวิตเพราะฉะนั้นทำให้หนึ่งเสียเงินโดยไม่มีเหตุผลใช้เงินใช้แล้วใช้อีกนะคะเอ่อเสียเงินยังไม่พอมีเรื่องเสียใจทุกข์ใจด้วยนะคะทุกเรื่องอะไรนะคะทุกเรื่องคุณพ่อทุกเรื่องญาติผู้ใหญ่ทุกเรื่องนายนะคะแล้วคุณเนวินจริงๆเนี่ยลึกๆเนี่ยเป็นคนชอบโหราศาสตร์นะคะชอบเรื่องลึกลับเพราะว่ามีดาว มีมนต์ขลังหรือมีดาวเทวดาคุ้มครองที่เป็นถ้าโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่าสองฐานแปดนะคะมีเลขที่เกี่ยวกับร่างทรงลางสังหรณ์ sixth sense อะไรอย่างเงี้ยแรงมากถึงได้ชอบเรื่องนี้รวมทั้งเคยพานายคนหนึ่งนะคะไปไหว้หลวงพ่อเกลี้ยงจนท่านเกลี้ยงไปแล้วไม่ทราบว่าเป็นในแง่สองแง่หรือเปล่าคือพาท่านไปเกลี้ยงหรือว่าเสริมบารมีตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะค่ะคุณเนวินเองนะคะก็เป็นคนที่สร้างฐานชีวิตไปถึงดวงดาวได้นะคะไปถึงที่สุดของชีวิตได้แต่ดาวดาวผู้ใหญ่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะให้ดึงจากข้างบนลงมาข้างล่างคงจะไม่ดีเท่าคุณเนวินสร้างฐานปกติอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้กำลังสร้างฐานคือทำมวลชนทำฟุตบอลทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจารย์ตุ้ยเปรียบเหมือนพีระมิดนะคะพีระมิดที่มั่นคงอย่างเงี้ยจะทำให้คุณเนวินไปถึงดวงดาวถึงที่สุดของชีวิตถามว่าชั่วโมงนี้ของชีวิตดีไหมโนก็ต้องบอกว่าไม่ไหวเลยนะคะต้องรอให้หลังสี่เมษาชีวิตจึงจะสดชื่นนะคะแม้ว่าจะโด่งดังแม้ว่าจะมีความมั่นคงอย่างไรก็ตามช่วงนี้มีความทุกข์มากกว่ามีความสุขนะคะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่งน่าจะเป็นอีกสองปีนะคะถึงจะดีขึ้นแล้วก็จะได้กลับมาโด่งดังอีกทีนะคะแต่ปีนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะผู้ชายคุณพ่อบ้างนายบ้างนะคะหรือคนที่คุณรักบ้างนะคะจะสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณแต่ขอพรกับพระพิฆเนศแล้วก็จะดีขึ้นนะคะค่ะคุณเนวินคะถ้าสมมุติว่าดูรายการเราอยู่นะคะอาจารย์บอกว่าคุณได้ลาภได้ผลแน่นอนนะคะจากสิ่งที่ปรารถนาจากสิ่งที่ต้องการรวมทั้งได้บริวารใหม่ไม่ทราบว่ามีลูกใหม่หรือได้บริวารหรือคนคู่ใจใหม่นะคะที่จะช่วยเสริมบารมีให้คุณร่ำรวยได้นะคะในทางการเมืองก็ต้องระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่นะคะที่จะทำให้คุณเดือดร้อนแต่บริวารเสริมบารมีคุณค่ะถามอาจารย์ว่า จะได้เปลี่ยนขั้วไหมนะคะในดวงของคุณเนวินปีนี้คนวันเสาร์นะคะก็ได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายที่นอน นอกจากย้ายอย่างนั้นแล้วนะคะมีโอกาสย้ายฐานการเมืองด้วยนะคะเช่นเปลี่ยนขั้วไปคบกับคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือปรับขั้วหรืออะไรสักอย่างนะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงจากไอเดียจากความคิดของคุณเนวินคุณเนวินเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์อะไรดีๆใหม่ๆนะคะอาจจะมีความคิดอะไรดีๆที่คนไม่คิดไม่ฝันนึกไม่ถึงก็ได้นะคะปีนี้แรงซะด้วยสิแล้วก็ในแง่ที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองอาจจะโกรธด้วยดีใจด้วยนะคะเป็นเป็นโอกาสที่จะเสียใจหรือโกรธซะมากกว่านะคะเพราะว่าเป็นดาวเสาร์เพราะฉะนั้นโทษทุกข์รอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาอาจจะช้าสักนิดนึงแต่ก็สมความปรารถนานะคะในดวงของคุณนะคะก็ทำให้ หลายคนหวั่นไหวตื่นเต้นได้เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็น คิดอะไรนะคะปิดห้องคิดคนเดียวนะคะคิดอะไรคิดลึกซึ้งนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะปีนี้ถึงแม้จะเสียใจทุกข์ใจยังไงก็ตามพอพ้นพศห้าสามไปแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆคืออาจารย์บอกว่าถ้าสี่เมษายนห้าสี่ชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆนะคะโลดโลดเลยได้เงินก้อนใหญ่นะคะได้ อาจจะได้ซื้อบ้านใหม่หรือ มีออฟฟิศทำงานใหม่นะคะแล้วก็ได้มีสิ่งดีๆและหน้าที่การงานตำแหน่งดีๆใหม่ๆนะคะในปีหน้าค่ะ